เอาอย่างนี้
พวกเราถอยหลังหน่อยดีกว่าครับโอ้โหถอยเถอะไม่ต้องโอ้โห
นี่นะคะก็
ถอยหลังหน่อยดีกว่า
เป็นการวางเงิน
ถ่ายกันไม่ได้หรอก
วางเงิน เอาเราจะวางไม้ตรงไหนใช้ไม้นี้หรือว่า
มันมีไม้อันนี้ค่ะใช้ได้
ใช้ไม้ลำโพงดีกว่าครับไม้ลำโพงดีกว่า
ใช้ไม้ลำโพง
จะได้ไม่ต้องไปใกล้ๆกัน
พี่พูดพี่สิระพูดไม้เลย
พูดใหม่
พูดไม้เลย
ไม้อยู่หน้าพี่ แล้วก็ของพี่อีกอันหนึ่งก่อนนะ พี่
คนละอันเลย
แป๊บนึงนะพี่ถ้างั้นต่อลำโพงแป๊บนึง
เอาอย่างนี้นะครับ วันนี้ ผมก็รอ นะ คุณธนัทนะครับที่มา ที่บ้านผมนะครับ ก็ ผม เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับผมรักษาคำพูด แล้ววันนี้เราไม่ได้เป็นการเดิมพัน เป็นการชวนกันทำบุญ
ใช่ถูกต้อง
นะแต่ทำบุญบ้างบุญน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ผลของ ดวงตาของ คุณธนัท แต่ข้อตกลง มันไม่อย่างนี้ ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผมเตรียมเงินสด1 ล้านบาท ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วโมฆะโทษไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่10 ล้าน
คุณสิระคะหมายถึงว่าเป็นเช็ค
วันละ10 บาท แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งมันใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปศาลมันเล่นนู่น
ใจเย็นพี่
โอเคผมไปแล้วผมไม่มีอะไรจะ เล่นกับเด็กคนนี้
โอเคขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลา
แต่ว่าการเดิมพันครั้งนี้เป็นโมฆะ